น่าจะเป็นเมนูสุดโปรดของคนไทยในสมัยนี้แล้วนะครับ หมูกระทะครับ วันนี้เชฟจะมาสอนทำน้ำจิ้มหมูกระทะรสเด็ดครับ เริ่มนำเครื่องปั่นมาเลยครับ ใส่กระเทียมลงไปนะครับ ใส่พริกจินดาลงไป ใส่รากผักชีตามลงไป แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครับ ตามด้วยผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทรายครับ เกลือป่นครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูครับ ตามด้วยน้ำเปล่าครับ เชฟได้บอกส่วนผสมไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ ดูกันให้จบ แล้วก็นำไปลองทำกันดูนะครับ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองครับ น้ำมันงาเพิ่มกลิ่นอีกสักเล็กน้อยครับ แล้วก็ปิดฝาเริ่มปั่นได้เลยครับ ปั่นเสร็จแล้วเชฟจะนำไปเทใส่หม้อหรือใส่กระทะเลยนะครับ ตามด้วยซอสพริกลงไปครับ ใกล้เหมือนแล้วใช่ไหมครับ นี่แหละครับ แล้วเชฟก็จะใช้ทัพพีเนี่ยครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันให้กลายเป็นเนื้อเดียวกันก่อนเลยนะครับ เข้ากันเป็นเนื้อเดียวแล้ว เชฟก็จะยกขึ้นเตาเลยนะครับ แล้วก็ตั้งไฟครับ แล้วจะเปิดเป็นไฟเบาเรื่อยๆ จนกว่าความร้อนเขาจะขึ้นที่น้ำสุกี้ของเรานะครับ น้ำสุกี้จะเดือดแล้วก็มีความร้อนขึ้นลงตัวแล้วนะครับ เชฟก็จะดับแก๊สเลยครับ แล้วค่อยโรยงาเข้าไปครับ คนให้งาเข้ากันอีกสักเล็กน้อยครับ แล้วคราวนี้เราก็ปล่อยไว้ให้เย็นเลยครับ คราวนี้เมื่อเขาเย็นตัวลงก็จะมีความหนืดความเข้มข้นขึ้นแล้วครับ นี่แหละครับ น้ำจิ้มสุกี้รสเด็ดที่บอกนะครับ สามารถนำไปทำขาย นำไปทำกินกันได้เลยนะครับ เก็บไว้ได้นานครับ ใส่ในตู้เย็นไว้เลยครับ ถึงเวลาที่ทุกๆคนมารวมตัวกันเมื่อไหร่ก็เอาหมูหมักเนี่ยครับ มาย่างแล้วก็จิ้มกินได้เลยครับ